สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ หลายๆคนก็คงจะพักผ่อนอยู่ที่บ้านเนาะ อันนี้ที่บ้านของ อาจารย์ก้าวนะคะ วันนี้ มาดู ผลงานตัวเอง ก็กำลัง ผลิดอกนะคะกำลังให้ให้ดอกที่สวยงาม เนาะถ้าถ้าแดดจ้ากว่านี้ก็เดี๋ยวก็คงจะบานคิดว่าอย่างนั้นนะคะ ก็ซื้อมา คละสีนะคะ ประมาณ กิโลสามกิโล ก็มาแบ่งกระจายกันไป อันนี้จะเป็นสีขาวล้วนนะคะ แต่ยังไม่เห็นดอกเลย อันข้างล่างนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็ใส่ปุ๋ยอยู่นะคะ ส่วนอันนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียก ดอกอะไร แต่ว่าดอกมันเหมือนดอกเป็นลำโพงอะเป็นสีขาว ดอกสวยๆ นี่นะคะกำลัง ออกดอกอย่างนี้ อันนี้คือช่อดอกของเขานะคะ ดูเหมือนเหมือนลูกกระเจี๊ยบเนาะ <laughs> คือ เราก็จะตื่นเต้นนะคะ ทุกทุกทุกต้นไม้ที่เราปลูกอะ่ะ เราก็จะคอยดูความ ความเจริญเติบโตของเขาอะค่ะ ว่างมาก <laughs> มันมันคือมันอยู่กับต้นไม้อะมันมีความสุขอะมันมันมันเป็นอะไรที่เรารอลุ้นทุกวันคอยมองทุกวันรดน้ำทุกวันนะคะ ก็รอ ดูคอยดูความเจริญเติบโตของเขา อันนี้เป็นความภูมิใจมากๆสำหรับคนอื่นอาจจะเป็นเรื่องธรรมดา แต่สำหรับเรามองว่า โอ้โห เราอุตส่าห์ฟูมฟักอะ ซื้อมาสี่ต้นนะคะ ไม่รอดตายไปสามเหลือต้นนี้ต้นเดียวก็ ฟูมฟักประคบประหงม ทุกวิถีทาง ใครเดินใกล้ก็ไม่ได้เพิ่งจะเอาไม้ปักล้อมออกนะคะ คือต้นติ้วนั่นเอง ต้นผักติ้ว คือบอกได้เลยว่า มันเป็นอะไรที่ ที่ที่มีคุณค่าทางจิตใจ ไม่รู้สินะมองเห็นต้นอื่นๆเนี่ย มันรู้สึกธรรมดา แต่พอเห็นต้นติ้วนี่คือมันมาหมดเลย มันมาแบบ มันย้อนอดีตอ่ะ มันเหมือนเปิดอัลบั้มภาพย้อนอดีต ตอนเรายังเด็กๆ ตอนเราวิ่งเล่นอยู่ปสองปสามปสี่ คือมัน มันลืมตามาพอรู้ความมันก็เห็นต้นผักติ้วอ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า อืม คือมันกินได้ด้วยไปจับแมงทับอะไรอย่างเงี้ย มันเออ มัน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 เป็นอะไรที่ไม่ต้องเล่าอ่ะ พอเห็นต้นติ้วแล้วเหมือนเรื่องราวมันผุดขึ้นมาหมดเลย อ่ะก็เลยก็เลยรักนางมากนะคะ อ่ะดูไม่กล้าแม้แต่จะเด็ดกินคิดดู <laughs> แต่ก็ก็ต้องเด็ดเพื่อให้ให้แตก นะ แต่เขาคงไม่ต้นโตสูงใหญ่มากเพราะว่าเราเราซื้อมาแบบมาแบบกิ่งพันธุ์นะคะ แต่ก็ต้องต้องเด็ดเด็ดต้องต้องตัดใจนั่นแหละ กะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักหน่อยก่อนก็จะเด็ดเพื่อให้เขาแตกเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนอาจจะ น่าน่าจะโตได้ดี น่าจะไม่ตายเนาะแต่ยอดเขาแบบอวบมากนะคะมีตอนนี้นับได้ประมาณสิบกว่ายอดแล้ว ถ้าแกงก็ได้หม้อแล้วค่ะ <laughs> อันนี้ก็อีกช่อหนึ่งนะคะ ไม่ไม่รู้ว่าอันนี้จะเป็นสีอะไร แต่แต่อันโน้นอะ เป็นสีสีสีชมพูขาวอมชมพู อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เอามาคือมีสีเหลืองสีขาวอมชมพูแล้วก็ขาวล้วนนะคะ อ่ะอันนี้ก็ เรื่องราวเล็กๆน้อยๆเล่าให้ฟังคนอื่นอาจจะเป็นเรื่องโอ้ยขี้หมาธรรมดาแต่สำหรับเราแล้วมันเป็น มันไม่รู้สิมันมันเกิดมามันไม่ยังไม่มีโมเมนต์นี้อะนะคะพอมาได้สัมผัสเราได้ปลูกจริงๆนี่ทำลงมือเองนู่นนี่นั่นทุกขั้นตอนมันก็เลย ก็เลยนะก็มีความภูมิใจเล็กๆอันนี้เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้แต่ ชื่อชื่อที่จริงๆเลยไม่ทราบเหมือนกันแต่รู้ว่ากินได้นะคะ รู้ว่ากินได้ คนเหนือบางคนเรียกว่าต้นผงชูรส บางคนบอกว่าคะน้าเกาหลี แต่ยอดเขาคือเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกอร่อยก็มาปลูกติดหลายต้นแล้วนะคะ อันนี้คือนางดอกขาวล้วนนะคะได้ชมแล้ว แล้วก็ดอกสีแดงก็ได้ชมแล้ว อันนี้ดอกสีชมพู ปนขาวก็ได้ชมแล้วนะคะส่วนอันนี้ดอก น้องขาวอมชมพู นะคะก็ได้ชมแล้ว อันนี้ยัง น้องสร้อยไก่ อ่ะอันนี้ก็เป็นสวนโดยรวมนะคะอยู่ข้างเล้าไก่ ข้างเล้าไก่อันนั้นก็จะเป็นกลุ่มผักกาดผัก ใบแมงลักของชอบทั้งนั้นเลยนะคะ ก็อันนี้กำลังลงต้นมะเขือเมื่อวาน อืมบริเวณหน้าบ้านค่ะ อันนี้เอาไว้เดินจงกรมเดินทำสมาธิ หลังสวดมนต์แล้วก็จะยืดแข้งยืดขาโดยการเดินจงกรมทำสมาธิตรงนี้นะคะในทุกๆวัน เนี่ยค่ะชีวิตมนุษย์ป้าอยู่คนเดียว ก็มีความสุขกับ อาณาบริเวณเล็กๆของตัวเองนะคะ นี่เป็นบ่อปลาดุกค่ะปลาดุกน้อย อายุประมาณ เดือนกว่าๆ ตรงโน้นก็จะมีผักบุ้งมีถั่วนะคะ อันนี้โตงามดีมากเลย ก็ จะอวดแหนแดงอีกแล้ว <laughs> อันนี้ทำทุลักทุเลมากค่ะคุณผู้ชม ดิฉันทำคนเดียวไม่มีใครจับใครช่วยดึงช่วยจับก็เลย เออ ขึ้นรูปได้แค่นี้แหละ ปล่อยไว้ก่อนนะจ๊ะ บานไม่รู้โรยค่ะกำลังงาม นี่ภูมิใจนำเสนออีก คุณลุงใหญ่แล้วก็คุณพี่อ้อยให้มานะคะ ต้น มะดัน รู้สึกว่าจะโดน โดนนกอะค่ะ จิกใบไปเสียดายมาก สองสามใบแล้ว ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ นกนี่เป็นอะไรที่ ห้ามยากมาก นี่ค่ะแหนแดง แหนแดงอันสวยงาม เนี่ยตักขึ้นมาเมื่อวานนี้นะคะ ภายในยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ตักขึ้นมาจากบ่อโน้นนะคะ เพื่อเอามา ทำการบำรุงแล้วก็ล้างรากเขานะคะ รากเขาจะได้สวย ไปอยู่ข้างล่างนั้นรากเขาจะติดโคลนจะไม่สวย คือรากจะยาวแต่ใบจะเล็กนะคะ แต่พอเราย้ายขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ รากก็จะสวยมากค่ะ รากนี่สวยงามอย่างนี้เลยนะคะ อวบมากฟู นี่นะคะ ปิ้นปิ้นขึ้นมาดูอะ ลักษณะปิ้นมาดูนะ เนี่ย เนี่ย ดูราก รากสวย อันนี้พร้อมส่งลูกค้านะคะ การที่ก่อนที่เราจะส่งลูกค้าก็คือ เราต้องเอาขึ้นมาจาก จากบ่อที่เราเลี้ยง แล้วก็เอามาพักในน้ำนี้ เพื่อเหมือนกับว่าเป็นการล้างรากอ่ะ ให้รากมันสวย นะคะ ให้รากมันสวย เนี่ยรากรากเนี่ยรากแบบฟูๆให้ดูรากฟูๆเห็นไหมคะ รากสวยมาก เนี่ยต้นก็กำลังฟูๆสวย คือบอกได้เลยว่าสวยงามมาก อืม อันนี้ก็พร้อมส่งส่งนะคะ พร้อม ก็ให้เขาล้างรากก่อนสัก เอ่อ สักหนึ่งวันหนึ่งคืน นะคะ เอาไว้อย่างเงี้ยประมาณ เต็มเต็มที่ก็คือก่อนที่จะตักขายก็ประมาณสองวันนะคะเอาไว้อย่างเงี้ย และหลังจากนั้นก็จะตักใส่ตะกร้านี้นะคะ ให้มันสะเด็ดน้ำ สะเด็ดสะเด็ดน้ำสักพอประมาณ ไม่ใช่สะเด็ดจนแห้งนะคะ สะเด็ดน้ำพอประมาณ พอให้น้ำเหลือแค่แบบ จากไหลไหลรินเป็นเป็นเป็นหยดช้าๆ ก็ถือว่าเอาได้แล้ว ก็เอาไปชั่ง ลูกค้าหลายคนก็จะบอกว่าอาจารย์ทำไม เอ่อ น้ำนองก้นถุงมาเลย มันก็ต้องมีบ้างนะคะ มันถ้ามันแห้งเลยทีเดียวเนี่ย มันก็จะ มันบอกได้ยังไงอะ <laughs> พูดยังไงดี คือแหนอะมันต้องมีน้ำอะมีนิดหน่อย แต่ไม่ได้ถึงกับโกงลูกค้าว่าโอ้น้ำเป็นสองสามกิโลเลยคงไม่ใช่ นะคะ แต่ถ้า เค้นเอาน้ำจนได้นะก็คงจะแต่เราก็เกินเกินให้อยู่นะคะ เพราะว่าเราก็เผื่อน้ำให้อยู่นะ อืม อย่างถ้าสั่งที่อื่นเขาก็เออ มันก็บวกค่าส่งค่าอะไร นี่เราไม่ได้บวกอะไรสักอย่าง นะคะ อ่านี่ก็คือพร้อมส่งแน่นมาก อันนี้แน่นมาก ชั่งแล้วเมื่อวานนะ ตรงนี้สองกิโล ตรงนี้โลครึ่ง ตรงนี้ก็สองโลกว่าๆนะคะ ส่วนกะละมังนี้นางรั่วค่ะ เราก็เลยเอาไว้เอาไว้เพาะ <laughs> เอาไว้เป็นกะละมังอนุบาล ส่วนอันนี้ก็ประมาณสามโลกว่าๆนะคะ ก็ที่สั่งมาสิบโลก็นี่แหละค่ะ รวมๆอยู่ในนี้แหละ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะตักอีก นะ นี่ก็คือบ่อปลาดุก นะคะ ปลาบุกปลาดุก เอาน้ำใส่บ่อทุกวันค่ะ เพราะว่า ถึงแม้ฝนจะตกทุกวันแต่น้ำมันก็หายไป เนื่องจากว่ามันเป็นเป็นปีแรก ที่ดินเนี่ยมันยังไม่ซับน้ำ มันก็มีการหายไประเหยไปซึมไปบ้าง ก็เลยต้อง เอาน้ำลงทุกวันนะคะ อ่ะ ตอนนี้ก็จะปิดน้ำได้ละ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ละ เราก็จะทำการ